และที่โรงแรมชาสารักไทยแอนด์รีสอร์ทนี้นะครับ มีร้านขายของฝาก มีร้านชงชาให้ดื่มด้วยนะนะครับ เราต้องมารู้จักผู้หญิงคนนี้เลยครับ ผู้หญิงคนเก่งของเราคุณสาครับ สวัสดีครับคุณสา
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับเป็นเจ้าของร้านชาสา
ใช่
แน่นอนครับ ชื่อร้านชาสา หรือว่าโรงแรมชาสา มีคำว่าชา แสดงว่าที่บ้านทำชาก่อน
ค่ะปลูกชาเองทำชาเองมีโรงงานเองค่ะ
อืมนะฮะแล้วก็สาก็คือมาจากคำว่าคุณชื่อคุณสา
ชื่อหนูเองค่ะ
อ่าก็เป็นร้านเป็นร้านชาสาสำหรับร้านขายของฝากที่ใหญ่มากๆเลย อยู่ริมถนนทางเข้าหมู่บ้าน
ใช่ค่ะเข้ามาก็จะอยู่
อ่าเห็นสะดวกเลยอยู่ซ้ายมือ
ค่ะอยู่ซ้ายมือ
อ่าอยู่ซ้ายมือสะดวกมากนะครับ ที่ผมเห็นเนี่ยนะครับก็คือมีชาเยอะแยะไปหมดเลยคุณสานะครับ ชาแต่ละชนิดนี่มันต่างกันยังไงยังไงฮะ
ก็ชานะคะจริงๆแล้วมันจะมีสามพันนะคะที่ปลูกตรงนี้นะคะ
อืม
เอ่อเริ่มแรกตั้งแต่หมู่บ้านเริ่มต้นใหม่ก็จะปลูกชาชิงชิงนะคะ
ชิงชิง
ชาชิงชิงก็จะเป็นชาแดงๆค่ะใบมันจะแดงๆออกอย่างนี้นะแดงกว่านี้หน่อยนะคะ
อ๋อฮะ
แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นอูหลงเบอร์สิบสองค่ะจะเป็นตัวนี้นะคะอ่าค่ะถ้าเป็น
อืม
เอ่ออูหลงก้านอ่อนก็เริ่มปลูกเริ่มปลูกกันแต่ยังยังยังไม่ได้ผลผลิตมากมายนะคะแต่ก็พอขายให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวกันในนี้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม นะฮะ
ค่ะ
แล้วรสชาติล่ะครับรสชาติตัวไหนจะจะดีกว่ากัน
ค่ะถ้าเป็นชานะคะถ้าเป็นชาที่ตอนนี้เขานิยมที่เป็นนางเอกในในรักไทยหรือในร้านเราจะเป็นชาตัวนี้นะคะ
อืม เออ ตัวนี้ฮะ
ชายอดน้ำค้างค่ะหนึ่งปีมีเก็บครั้งหนึ่งจะทำจะจะเก็บเป็นยอดอย่างนี้นะคะใบอย่างนี้สามใบอย่างนี้เลยค่ะอ่อนๆอย่างนี้นะคะเนาะค่ะจะเป็นอย่างนี้ค่ะตัวนี้
อ๋อ สามใบนะฮะอืม อืมเขาเรียกว่าชายอดน้ำค้าง
เอ่อชายอดน้ำค้างก็จะทำจากอูหลงเบอร์สิบสองค่ะมันไม่มีพันธุ์ของมันอยู่แล้วแต่จะทำจากเอ่ออูหลงเบอร์สิบสองคำว่ายอดน้ำค้างก็เก็บเอ่อช่วงเช้าหน้าหนาวปีละครั้งก็เลยเรียกว่าชายอดน้ำค้าง
อื ม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการชงชาของร้านชาสาครับ
ได้ก่อนที่จะมาเจอใบชานะคะกาทุกชนิดค่ะเราต้องต้องให้อุ่นก่อนนะคะล้างอย่างนี้ก่อนนะคะข้างนอกข้างในค่ะต้องต้องเอาให้ให้ร้อนเลยให้อุ่นเลยนะคะ
อื ม
อย่างนี้นะคะเพราะอะไรถึงทำอย่างนี้นะคะ
อืม นั่นสิ
ถ้าถ้าเกิดว่าถ้าเราไม่ลวกอย่างนี้นะคะถ้าเราเอาใบชาน่ะใส่เข้าไปเลยเนี่ย
ครับ
ชามันจริงๆแล้วมันหอมอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าเราไม่อุ่นไม่ลวกกานะคะความหอมมันก็จะหายไป
อืม อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
และก็ทำให้เอ่อ เอ่อรสชาติของชาเนี่ยกลมกล่อมด้วยเวลาเราทุกอย่างต้องอุ่น
อืม เอ๊ะแล้วกาเนี่ยต้องเป็นกาชนิดพิเศษไหมฮะหรือยังไง
จริงๆน่ะสมัยก่อนนะคะสมัยก่อนเขาจะใช้แต่ดินเผา
อืม
เออแก้วก็ดินเผาทุกอย่างจะเป็นดินเผาหมดเลยค่ะ
อ่าอ่า
เออจริงๆแล้วเป็นรุ่นที่สองค่ะใช้ดินเผาจริงๆนะรุ่นรุ่นตายายนะเขาจะใช้แต่ไม้ไผ่
อ๋อ
สมัยนั้นยังไม่มีพัฒนาเลยค่ะใช้แต่ไม้ไผ่แก้วไม้ไผ่กาก็ไม้ไผ่ทุกอย่างจะเป็นไม้ไผ่
ครับ อืม
ลองลงมาก็รุ่นที่สองก็จะใช้พวกดินเผาดินเผาทุกชนิดเลย
อ๋อ อืม
ดินเผาเนี่ยเวลาเราชงชานะคะนะคะน้ำแรกนะคะ ชาเราก็ต้องล้างเหมือนกันนะคะน้ำแรก
ครับ
ผ่านน้ำร้อนก่อนนะคะ
อืม
ใส่น้ำร้อนปุ๊บเทออกปั๊บเลย
อืม
การที่เราใช้เอ่อดินเผานี่นะคะถ้าเป็นชาเนี่ยนานถ้าเราใช้ดินเผานานไปนานมา เราไม่ต้องล้างบ่อยค่ะ
อืม
ถ้าเราใช้ประมาณปีสองปี
ครับ
ชานี่จะไม่หอมจะไม่ชุ่มคอแล้วมันทำให้หอมทำให้ชุ่มคอ
อืม อืม
ถ้าเราใช้กานานไปนานมานะคะ
ครับ
แช่ไว้ประมาณหนึ่งนาที
หนึ่งนาทีเนาะ
นะคะ และเราจะทำให้เราไม่ท้องผูกด้วยถ้าเราใช้ดินเผา
อ๋อ
ค่ะแล้วก็แก้วก็เหมือนกันนะคะ
ครับ
ล้าง
ล้าง
ชนิดนะคะ
อืม
กาทุกชนิดแล้วต้อง ต้องต้องต้องสะอาด
สะอาดเนาะต้องสะอาด
ถ้าร้านสานะทำอย่างนี้เด็กร้านอื่นไม่รู้นะเนาะจริงๆแล้วมันต้องทำทุกร้านเนี่ยนะเป็นวิธี
<laughs> ต้องทำทุกร้านเนาะ อืม
วิธีชงชา
ครับ
ที่ถูกต้องนะคะเนาะเป็นอย่างนี้นะคะ
อืม
นี่ค่ะ แก้วก่อน ต้องให้อุ่น นี่จะเป็นชายอดน้ำค้างนะคะที่หนูชง
อืม ครับ อืม อ๋อ
ถ้าแก้วยาวๆนี่เต็มพอดีแก้วข้างล่างนี่ก็จะเต็มพอดีนะคะอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ อืม
เนี่ย
เราได้กลิ่นเลยนะครับ
ค่ะ นี่จะรสชาติอ่อนๆค่ะ
อืม
ค่ะถ้าเราทำอย่างนี้ไว้นะคะถ้าเราไม่ว่างดื่ม
อืม
มันจะเก็บความร้อนได้นะคะอาจารย์ค่ะมันอาสุญญากาศถ้าหน้าหนาวค่ะอากาศที่นี่มันเย็น
อ๋อครับ ครับ อืม
นะคะแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ก็เปิดออกนะคะอย่างนี้นะคะเดี๋ยวสาจะ
เปิดออกนะครับ
กินตามอย่างนี้นะคะ
ครับ อา
อ่าอย่างนี้เดี๋ยวอาจารย์ดูก็ได้ค่ะการวิธีดื่มถ้าเราไม่ว่างดื่มก็จะเก็บความร้อนเวลาเราออกปุ๊บนะคะเอาออก ไม่ต้องวางซ้ำค่ะเห็นไหมคะจับพอดีกับแก้วข้างล่างเลยเห็นไหมคะ
อื ม
เอ่อพอเอาออกปุ๊บนะคะ
ครับ
เขาจะเอาตรงนี้ไว้ดม กลิ่นชาทุกชนิดจะอยู่ในแก้วยาวๆเนี่ยค่ะ
อืม อ๋อ
ค่ะแล้วก็หน้าหนาวเราก็มือเย็นแล้วก็เขาจะไว้เครื่องมืออย่างนี้ ค่ะ
อ๋อ
แล้วเวลาเรานอนไม่พอหรือว่าเรานอนดึกเราตาเราจะเอ่อแสบๆเขามันมันจะอันนี้ค่ะแล้วก็เอาอังตาอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ครับ อืม
ให้ควันเข้าตาได้เวลาเรานอนดึกนะคะยังไงก็ได้เราบังคับให้ควันเข้าตา
อ๋อ อ๋อ ครับ
เราจะทำให้ตาเราสดชื่น
อ
นี่จากนี้นะคะถ้าเราดื่มก็อันนี้ก็ควรดื่มล้างอาหารทุกครั้ง
ืม โอ้โฮ ครับ
ที่เรากินอะไรมันๆคาวๆเลี่ยนๆ
อืม
ดื่มตามสักหนึ่งแก้วกาแฟแล้วมันจะทำให้เราแก้เลี่ยนได้ค่ะตัวนี้นะ
อืม อ่า หลังจากเห็นคุณสาสาธิตในการวิธีการดื่มนะ จะ จะ จะลองด้วย อา นะครับ ก็ดึงขึ้นมาตรงๆนะครับ อา มันก็จะ จะพอดีเนาะ
จะพอดีกับแก้วข้างล่างเลย
อ่าเมื่อกี้แก้วที่อยู่ อ่า น้ำที่อยู่ในแก้วข้างบนก็พอดีกับแก้วข้างล่าง คุณสาบอกว่าให้มา มาดมก่อน
ค่ะดมกลิ่นจะอยู่ในนี้หมดเลยค่ะทุกชนิดเลย
อืม อืม กลิ่นเหมือนชา ก็คือกินชานะฮะ อืมหอมฮะ หอมชายอดน้ำค้าง
ชายอดน้ำค้างค่ะหนึ่งปีมีครั้ง
อืมอู่หลงเบอร์เบอร์สิบสองหนึ่งปีมีครั้งเดียว
ใช่ค่ะ
อืมหอมนะครับ แล้วก็นะถ้าเวลานอนไม่พอก็เอานะฮะเอานะฮะควันนะครับ มาอังอ๋อนะครับ ก็มีไออุ่นๆออกมาด้วยนะครับเออหรือว่าคุณสาบอกว่าถ้าสมมติหน้าหนาวเนี่ยเราก็เอามาคลึงนะครับ มาคลึงฝ่ามือนะครับ
ค่ะเครื่องมือ มือเรามันเย็นนะคะเอาเครื่อง
อ่ามาคลึงฝ่ามือนะครับ ก็อุ่นๆนะฮะเออดีฮะนี่ภูมิปัญญาเลยนะครับ เทคนิคอ่ะมาลองชิมชากันดูนะ นี่ฮะ ชายอดน้ำค้างครับ อืม โอ้รสชาติดีนะ
รสชาติจะหอม
มีมีความหอมความหวานด้วยนะอืม
ค่ะหอมหวานแล้วก็เป็นจระมูล
อืม
ค่ะ
ไอ้แบบนี้ เขาใส่น้ำตาลหรือเปล่าอย่างเงี้ย
เอ่อไม่ใส่ค่ะชานะคะชาจะใส่น้ำตาลไม่ได้ค่ะชาจะเป็นที่ชาถ้าเป็นชาอบแห้งนะคะจะไม่ชอบน้ำตาลเลย
ไม่ได้ใส่ อ้าวเหรอ
ถ้าใส่น้ำตาลนะคะมีน้ำตาลนิดเดียวเนี่ยอย่าว่าแต่เปิดรายวันนะคะ
อืม
เอาตัดอย่างนี้เช้าถึงเย็นก็จะชื้นๆเลยไม่ได้
อ๋อ
หวานจากหญ้าหวานค่ะใส่สมุนไพรด้วย
อ๋อเหรออ๋อใส่สมุนไพรนี่เทคนิคพิเศษเขานะฮะ
สูตรของเราเองในร้าน
อืม อร่อยฮะ แล้วแบบนี้ดีด้วยล้างพวกคอเลสเตอรอลนะพวกไขมันนะครับแม้เวลาอย่างที่คุณสาบอกเวลาเรากินอะไรมันๆเข้าไปนะครับหรือทานอาหารเนี่ยหลังอาหารควรจะดื่มชานะครับเพื่อจะได้ล้างนะครับล้างพวกคราบไขมันต่างๆให้หลุดออกไปเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ
กินค่ะเพื่อสุขภาพจริงๆค่ะชาเพราะคนในหมู่บ้านนะจะไม่มีใครเป็นไขมันเอ่อความดันเลยกินแต่ชากินชาแทนน้ำเลยเช้ามาก็น้ำชา
อืม อืม โอ้ โอ้สุดยอดฮะ
ค่ะ <chuckles>
ว้าว อาหารเยอะมาก นอกจากชาสา มีโรงแรมแอนด์รีสอร์ทนะครับแล้วมีร้านขายของฝากแล้ว ก็ยังมีร้านอาหารชาสาหรือภัตตาคารชาสา อาหารจีนยูนานแท้ๆด้วย
อาหาร ค่ะอาหารจีนยูนานแท้ๆค่ะ
เออนะฮะ
สูตรดั้งเดิม
มีทุกอย่างนะฮะ
มีทุกอย่างค่ะ
ครบวงจรเลยนะฮะ
ค่ะ
คือมาที่นี่นะเอ่อชาสานี่พร้อมรับทุกอย่างเลยรับทัวร์รับเอ่อ เอฟ ไอ ที นะครับนักท่องเที่ยวมาเนี่ยเรียกว่าไม่ต้องไปไหนเลยนะ <laughs> นะครับบริการคุณสาบอกยินดีบริการทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ <laughs> บริการให้ค่ะ ค่ะ
นี่ก็คืออาหารยูนานเลยนะ
<chuckles> ค่ะเป็นอาหารจีนยูนาน
เออ คุณสาเคยกินมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมอย่างเงี้ย
เอ่อสมัยก่อนนะคะสมัยก่อนนี่ถ้าถ้าจะให้แนะนำนะสมัยก่อนอย่างเช่นอย่างตัวนี้ค่ะ
อืม นั่นนะฮะ
เช่นตัวนี้เนาะสมัยก่อนนะคะสมัยก่อนจะไม่มีตู้เย็นจะไม่มีไฟฟ้า
อ่าครับ
คนสมัยก่อนจะอย่างอย่างอย่างผักข้างล่างเนี่ยค่ะทำแค่ปีละหนึ่งครั้งแต่เก็บได้
อืม
ปีต่อปีเลยสองปีสามปีก็ได้ผักตัวนี้เพราะเดี๋ยวนี้เราเรามันเอ่อโลกมันเปลี่ยนนะคะมันร้อนมันมันเราต้องทำเป็นอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งก็ได้เลยแต่สมัยก่อนนี่ทำครั้งหนึ่งเก็บได้สามถึงสองสามปีเลย
อืม อืม ขอ อันนี้คือผักดองอะฮะ
ค่ะตัวนี้ ค่ะผักกาดดองเข่าโร่นะคะเนาะภาษาจีนเรียกเข่าโร่
ผักกาดดอง ข้าวโร
ขาหมูพันปีเมื่อก่อนก็ทำอย่างนี้ก็ไว้ได้เป็นอาทิตย์เลยไม่ต้องมีตู้เย็น
อืม เอาเหรอ
ค่ะสมัยก่อนนะคะเพราะสมัยก่อนอากาศมันดีมันไม่มีมลพิษไม่มีอะไร
อืม อืม
ก็ก็ได้
งั้นขออนุญาตนะ
ค่ะ
ชิม ข้าวหยกหรือว่าหมูพันปีก่อนนะครับ
ค่ะหมูพันปีชื่อหมูพันปี
นะครับอืมอ่าเนี่ย อืม หมูสามชั้น นุ่ม ไม่ติดฟันเนี่ยนะครับไม่ติดฟันแล้วก็มัน จะบอกว่า วิธีทำนี่ยากไหมครับ
ยากค่ะตัวนี้ยากสุด
เพราะว่า มันเหมือนกับว่ามันต้องไปทอดแล้วไปนึ่งหรือเปล่า
ใช่ค่ะค่ะเอาหมูที่เป็นสามชั้นนะคะเอาไปต้มก่อน
อือหือ อ๋อไม่ต้มอืม
ต้มต้มให้มันสุกก่อนแล้วก็ไปล้างพอล้างเสร็จก็เอาไปทอดให้กรอบก่อนทอดเหมือนหมูกรอบนะคะ
ฮะ อืมฮะ
ทอดก่อนทอดเสร็จแล้วก็ก็เอาไปล้างใส่น้ำเย็นน้ำเย็นๆแล้วก็ขูดที่มันเอ่อเหลืองๆออกนิดนึง
ครับ อืม
แล้วเสร็จแล้วก็ถ้ามันเย็นปุ๊บก็เอาไปแช่ใส่ช่องแข็งเลย วันหนึ่งหรือว่าคืนหนึ่ง
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็ค่อยเอามาหั่นเป็นแผ่นๆบางๆอย่างนี้นะคะอาจารย์
อืม
เนี่ยค่ะอันนี้ใช้คนหั่นนะคะไม่ได้ใช้
เอาไม่ใช่เครื่องเหรอ
ไม่ใช่เครื่องค่ะ
เหรอ
พวกเรากันพวกเราแม่ครัวเนี่ยค่ะหั่นกันเองเลยค่ะหั่นให้ไหมคะมันไม่มีหนาไม่มีบางกว่ากันนะคะมันจะพอดีกันเลยเห็นไหมคะ
เหรอ อืม ใช่
ค่ะเนี่ยค่ะ
แสดงว่าแม่ครัวเขานี่มากเลยนะ
ค่ะ
มือเขานิ่งมากเลยนะฟึบฟึบนะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหสุดยอด แล้วก็ใช้อืมมี มีส่วนผสมมาล่าไหม
เอ่อตัวนี้ไม่มีค่ะแต่จะมีพวกเครื่องเทศส่วนอื่นๆนะคะแต่มาล่าไม่มีค่ะ
อืม เครื่องเทศเนาะอืม คือ เขาหยกของที่นี่ของยูนานเองเนี่ย เขาจะ คือ ผมมาชอบทานข้าวหยกนะท่านผู้ชม พอไปเบตงวันนั้นก็ไปกินข้าวหยกเหมือนกันนะครับแต่ข้าวหยกของที่ร้านชาสาเนี่ย เขามีเขามีสไตล์ของตัวเองแล้วผมว่าคน คนไทยอ่ะจะชอบเพราะว่ากินแล้วแซ่บ
ค่ะ
อ่ามีความแซ่บนะครับก็คือรสชาติก็คือมีเผ็ดร้อนนะเผ็ดร้อนแต่ว่าอร่อย
สามรส
อร่อยมาก
ถ้าเป็นรุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายรสจะไม่แซ่บขนาดนี้ก็จะจืดกว่านี้
อื
อันนี้เราตามสมัยใหม่ขึ้นมานิดนึง
ม อืม
ค่ะต้องเปลี่ยนรสชาติขึ้นมานิดนึงเติมรสชาติเข้าไป
อืม อร่อยครับ
<laughs> ค่ะ
อร่อยจริงๆเลย อืมต่อไปคุณสาแนะนำอะไรครับจากเขาหยก
ข้าวสวยนี้ก็จะเป็นพวกไก่ตุ๋นยาจีน
อืม
เหมาะหน้าหนาวสำหรับคนที่เท้าเย็นมือเย็นร่างกาย
อืม
อ่อนเพลียอย่างนี้นะคะอาจารย์ตัวนี้
ครับ ครับ
จะมีสมุนไพรหลายๆอย่างเลยนะคะมีเกากี้นะคะนะคะเกากี้เนี่ยบำรุงสายตานะคะล้างไขมัน
อืมครับ
อย่างเช่นเอ่อตัวนี้นะคะเอ่อเนี่ยค่ะอันนี้เป็นโสมตังกุยนะคะ
อ๋อตังกุยด้วยนะฮะอ
ตังกุยสดๆเลยปลูกบนดือยนะคะ
มครับอืม
อย่างไก่ดามนี่ก็เหมือนกันนะคะไก่ก็ของบนนี้ค่ะฟาร์มบนนี้เลยเป็น
อืม
เลี้ยงธรรมชาตินะคะ
เอาละครับเดี๋ยวต้องลองกันหน่อยนะฮะ
ค่ะตัวนี้
อืม อืม รสชาติเข้มข้นครับ หวาน
มันไก่พวกนี้นี่ถ้าเราต้มถ้าเราตุ๋นแบบเนี้ยแทบจะไม่ต้องใส่พวกเอ่อพวกรสดี
อืมอืม
เอ่อชูรสไม่ต้องใส่หวานของมันเองเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
มันหวานของมันเองใช่ใช่อ่าเมนูต่อไปที่จะแนะนำอะไรจ๊ะ
ค่ะจะเป็นยำใบชาสดนะคะ
โอ้
ยำใบชาสดก็เก็บที่ที่หลังหลังหลังร้านเลยค่ะที่ที่รีสอร์ทนี่เลยค่ะค่ะ
ที่ไร่เลย ที่รีสอร์ทนี่เลยนะ
เดี๋ยวอาจารย์ลองกินดูเอ่อทั่วไปในใบชาเขากลัวมันขมนะคะแต่อันนี้เรายำออกมาแล้วไม่ขมไม่ฝาด
ครับ เลออืม
นะคะอันนี้กินลดคอเลสเตอรอลได้เลย
โอ้
ค่ะใบชาสดนะคะใบชาก็ทำได้หลายอย่างค่ะทอดผัดต้มยำ
อืม
ได้หมดนะคะ
ต้องลองครับว่าจะขมไหมนะ อืม รสชาติเหมือนยำ <laughs>
มันยำทั่วไป
ก็มันคือยำอ่ะนะครับ
ค่ะมันเป็นยำทั่วไป
อืม ไม่ขมนะ
ค่ะไม่ขมไม่ขมไม่ฝาดปกติถ้าเรากินเล่นเป็นยอดๆเนี่ยมันก็จะขมจะฝาดนิดนึงนะคะเอามายำแล้วมันจะไม่ขมไม่ฝาด
ไม่ขมอืม ไม่ขมไม่ฝาด อืม อร่อยอร่อยอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นเป็นอาหารเจค่ะตัวนี้ก็เป็นื
อ ม
ทำจากขาเห็ดหอมนะคะ
อืมเหมือนกับเอ่อเป็นพวกหมูฉีกอืมเป็นเนื้อ <laughs> หรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะอาจารย์คะตัวนี้ก็จะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพเหมือนกันจะเป็นเห็ด
ไม่ใช่อืม
บางคนไม่รู้ก็ทุกทุกครั้งที่ลูกค้ามาเขาบอกว่าไม่กล้ากินบางคนเขาบอกว่าเขาไม่กินเนื้อ
อืม อืม
มันไม่ใช่เนื้อค่ะดูสีเหมือนเนื้อมากเลย
อ๋อแต่เหมือนมาก
ค่ะมันทำ
อันนี้คือเห็ดอะไรอ่ะ
คือทำจากก้านเห็ดหอมค่ะ
อ๋อ
หมักหมักเป็นเขาเรียกว่าเป็นเห็ดทรงเครื่อง
อื
นะคะตัวนี้อาจารย์ลองกินดูรสชาติเหมือนเนื้อจริงๆ
ม จริงเหรอ
บางคนกินแล้วยังบอกว่าเป็นเนื้อ
เอ๊ะอย่างนี้เรา
ไม่ใช่เป็นหมู
เราเรามีทำเป็นยังไม่แบบเอ่อเหมือนเหมือนกับเขาสามารถซื้อแล้วเอากลับไปทำที่บ้านได้ไหม
ได้ค่ะ
มีไหม
มีค่ะ
อ๋อมีขายด้วยอืม
ค่ะมีขายขายเป็นกิโล
ขายเป็นกิโลโอ้กิโลเท่าไหร่อย่างงี้ฮะ
ค่ะ กิโลนึงสามร้อย
สามร้อยหนึ่งกิโลเนอะโหเยอะเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะอันนี้
นะครับ
ยำก็ได้ทอดก็ได้ค่ะตัวนี้ค่ะ
เหรออืมนี่ฮะ
ทำเป็นน้ำพริกก็ได้
อ๋อทำน้ำพริกอืม
ค่ะสับละเอียดแล้วก็ทำน้ำพริกได้
เนี่ย เนาะ อืม อืม เออเหมือนจริงๆเหมือนเนื้อ
ค่ะเหมือนเนื้อ
อืมอืม รสชาติอร่อยอ่ะ มันเหมือนจริงๆนี่ถ้าไม่บอกว่าเป็นเห็ดเนี่ยผมคิดว่าผมกินเนื้ออยู่นะฮะ อือหือ อร่อยอ่ะ กรอบมาก จะบอกว่า ตอนที่บันทึกเทปเนี่ย เขาทำไว้นานแล้วนะฮะ นะแล้วก็มันใช้เวลาพอสมควรในการเอ่อถ่ายรายการอาหารเนาะ เพราะฉะนั้นพอวนกลับมามาที่เขาเนี่ยนะครับ เกือบจะลองสุดท้ายเนี่ยผมก็คิดว่าเขาคงจะเหนียวไปแล้วนะครับแต่กลายเป็นว่ากรอบอร่อย
<laughs>
อืม กรอบอร่อยมาก
รสชาติออกมาแซ่บมาก
อืมสุดยอด เห็นหน้าตาแบบเหมือนธรรมดามากคุณ แต่เวลาทานแล้วมัน <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงอร่อยอืมอ้าว เมนูต่อไปอะไรคะ
เป็นขาหมูหมั่นโถค่ะ
อืม
ขาหมูมัน
ขาหมูหมั่นโถต้องกินยังไงอ่ะ
ขาหมูหมั่นโถก็จะกินคู่กับหมั่นโถตัวนี้นะคะ
อืม
ตัวนี้ก็ค่ะเอ่อหมั่นโถก็เหมือนกันค่ะอาจารย์สมัยก่อนนะคะ
อืม ครับอืม
สมัยก่อนจะแทบไม่ค่อยมีอะไรกินก็หมั่นโถก็เก็บได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลยโดยที่ไม่ต้องมีตู้เย็นค่ะทำวันนึงก็กินได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลย
อ๋ อ อืม ครับอืม
ขาหมูที่นี่จะแปลกกว่าที่อื่นนะคะขาหมูที่นี่นี่จะไม่ค่อยมีมัน
เป็นไงฮะ อ้าวเหรอ
เพราะเขาต้องเอ่อต้มก่อนต้มเสร็จแล้วเอาไปทอดกรอบเหมือนกันทอดรีดน้ำมันออกให้หมดเลย
อืม อืม
รีดน้ำมันออกให้หมดแล้วค่อยมาตุ๋น
เหรอ
ค่ะแต่ถ้าทั่วไปถ้าทำก็คือเอามาต้มเลยใช่ไหมคะใส่เครื่องแล้วก็ต้มเลย
ใช่ใช่ ใช่
มันก็ยังเกาะเหมือนเดิม
เออ
อันนี้มันจะน้อย
ฮะ
แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ลองทานดูนะคะหนังมันค่ะจะกรอบๆเลยหรือมันจะไม่เหมือนที่อื่นที่อื่นเขาไม่ทอดนะมันจะนิ่มๆเอ่อมันมันจะติดเยอะอันนี้ก็
โอ้ อืม
ทอดแล้ว
ทอดแล้วเนาะ
รีดรีดมันออกเรียบร้อยเดี๋ยวอาจารย์ลองทานดูนะคะอร่อย
โอเค ครับผม อ่านี่ฮะ เอาละครับขาหมูหมั่นโถเมนูรสเด็ดของร้านชาสามาบ้านรักไทยแล้วต้องกินครับนะคุณสาบอกว่าอันนี้คือนางเอกของรายการเลยนะเนี่ย
ค่ะ
อืม
ไม่เหมือนที่อื่นค่ะ
อืม อืม มันอร่อย <laughs> มันต้องพูดคำว่าอร่อยบ่อยๆเพราะมันอร่อยจริง เนื้อหมูนุ่มมากนุ่มแบบ คุณเอ้ย ลืมเลยอะ ลืมขาหมูหมั่นโถที่อื่นเลยนะจริงๆอืม
<laughs>
อืม แล้วต้องกินคู่กับหมั่นโถครับนี่หมั่นโถร้อนๆนะครับอืม
ใช่ค่ะมันโท บางคนคนสมัยก่อนก็ไม่ว่างหุงข้าวบ่อยๆเสียเวลาก็กินหมั่นโถแทนข้าวไปเลย
อืม
ทำทำแค่วันหนึ่งก็เก็บได้อาทิตย์สองอาทิตย์ไปตามภูเขาไปตามทำไร่ทำสวนทำนาก็กินหมั่นโถ แทนข้าวได้
ผมว่าเขาต้องมีสูตรเฉพาะอะเพราะว่าหมั่นโถนี่ผมเราตั้งไว้นานมากนะท่านผู้ชมแต่เขาไม่แข็งอะปกติหมั่นโถที่อื่นเนี่ยเปลือกเนี่ยไอ้บริเวณด้านบนเนี่ยมันจะมันจะแห้งอะนึกออกไหมฮะแต่อันนี้ยังนุ่มอยู่เลยอืม
ค่ะใช่ค่ะ
อร่อย
หมั่นโถก็หมั่นโถจริงๆแล้วมีทั่วไปแต่ว่าสูตรใครสูตรมัน
หอมมาก แน่เห็นไหมเห็นไหม
ค่ะ สูตรแต่ละเจ้าจะไม่เหมือนกัน
<laughs> คุณสาบอกต้อง อ่าสูตรใครสูตรมัน
ค่ะ
เนี่ยครับแต่แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมคนทำหมั่นโถไม่เป็นนะแต่กินเป็นนะ <laughs> เออรู้อย่างเดียวว่าแสดงว่าเขาต้องมีพิอะไรพิเศษเพราะว่าตั้งทิ้งไว้แล้วมันมันเอ่อมันไม่แห้งอืม
ค่ะ
มันยังนุ่มอยู่นะครับนุ่ม อร่อย นะครับยกนิ้วให้เลยนะครับว่า อาหาร ร้านชาสาหรือภัตตาคารชาสาสุดยอดครับ นะครับวันนี้ สไมล์เวย์ พาทุกท่านมาที่บ้านรักไทย เพราะอยากให้ทุกคนรักเมืองไทยครับมานะครับมาที่รักไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ